สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ telling story กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้นําเกมจากปี2016ซึ่งเป็นเกมผีสยองขวัญของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกมาแล้วอย่างอารยามานําเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันอีกครั้งโดยถ้าจะเรียกว่าเอาเกมเก่ามาเล่าใหม่ก็คงจะไม่ผิดเลยครับแต่ถ้าจะเอามาเล่าง่ายๆเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะธรรมดาเกินไปเพราะฉะนั้น ก็ตามปกคลิปเลยวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดและมัดรวมตัวละครผู้ผีต่างๆสุดน่ากลัวของเกมอารยามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับซึ่งจากที่ดูกันมาเนี่ยยังไม่มีใครทําสรุปรวมผู้ผีอย่างแน่นอนผมจึงของนําเกมเก่ามาเล่าใหม่ในรูปแบบของผมเลยล้วกันนะเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันได้เลยดีกว่าครับ เรื่องรลวาจะว่าด้วยถึงเหตุการณ์ที่อารยาหญิงสาวคนหนึ่งได้หายตัวไปในโรงพยาบาลนภาวันซึ่งกลายเป็นความสงสัยในตัวของมาริสาเพื่อนสนิทของเธอที่จูจ่ๆก็ไม่ได้รับข่าวจากอารยาอีกเลยนอกจากว่าอารยาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เธอจึงตัดสินใจออกตามหาอารยาโดยการเข้าไปในโรงพยาบาลคนเดียวท่ามกลางความมืดมิดและอันตรายจากเหล่าพูดผีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับคัาตกรโลกจิตที่หวังจะรวยทางลัดในด้านธุรกิจมืดจนนำพาไปสู่การไล่ล่าและสืบหาความจริงของอารยาว่าใครเป็นคนฆ่าเธอกันแน่ โดยเราจะต้องรับหน้าที่และบทบาทเป็นมาริสาในการสืบหาเบาะแสผ่านกระดาษบันทึกของอารยาที่ถูกฉีกออกและก,กระจายไปตามแต่ละพื้นที่เราจะได้รับปวดเป็นรามยามเฝ้าโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยและบุญเด็กวัยรุ่นที่เข้ามาทำภารกิจเพื่อหวังจะใช้หนี้พนันจากเพื่อนจนต้องเจอกับสิ่งที่เขาไม่คาดคิดโดยในแต่ละพาร์ทเราก็จะได้รู้เรื่องราวต่างๆว่าแท้จริงแล้ว อารยามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสอนแฟนหนุ่มของเธอจนตั้งท้องแต่เนื่องด้วยจากสอนไม่ยอมรับจึงหลอกอารยามาทำแท้งและได้คุยกับหัวหน้ายามซึ่งทำงานด้านธุรกิจมืดอยู่แล้วนั่นคือหาศพตายท้องกลมเอาไปขายเพื่อทำกุมารทองเขาได้แอบใส่ย,ยาพิษลงไปแทนยานอนหลับจนลูกในท้องของอารยาตายและบังคับให้สอนเอาร่างอารยาไปแขวนคอซะในขณะที่สอนต้องจำใจทำเพื่อต้องการปิดบังเรื่องอารยาท้องระหว่างนั้น อารยาได้ตื่นขึ้นมาและขัดขืนทําให้สอนพาท่าตกลงมาจากตึกเสียชีวิตส่วนอารยาที่พักตกลงมาด้วยแต่เชี่ยวได้ผูกคอไว้แล้วทําให้เธอถูกแขวนคอเสียชีวิตตามไปนั่นเองศพของอารยาถูกนําไปทําพิธีกรรมเพื่อทํากุมารทองเอาไปขายซึ่งถูกสะกดเอาไว้ส่วนรามได้เข้ามาพบโทรศัพท์ของอารยา จึงเข้าไปแจ้งหัวหน้ายามก่อนจะถูกหัวหน้ายามยัดเงินปิดปากไว้และเรื่องก็เงียบลงในที่สุดครับนั่นจึงกลายเป็นสาเหตุของความเฮี้ยนของผีอารยาที่ปกติเธอก็เป็นคนมี2บุคลิกอยู่แล้วยิ่งมาเป็นแบบนี้อีกก็ยิ่งเฮี้ยนหนักเข้าไปใหญ่ทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามเนื้อเรื่องหลักแต่ในระหว่างทางเราก็จะได้พบเจอกับผีในโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยซึ่งก็จะมีเรื่องคร่าวๆดังนี้ครับ 1. ่ผีรถเข็น นับได้ว่าแทบจะเป็นผีตัวแรกๆที่ทําให้เราช็อกขวัญผวามาตั้งแต่ตัวเดโมโลแล้วโดยมันจะทําการจัม์สแกร์เราจากความเงียบเพื่อให้เราตกใจในขณะพบเจอผีรถเข็นจะปรากฏตัวในหลายพื้นที่และคอยทําหน้าที่กระตุกขวัญเราให้ตกใจในหลายรูปแบบกันไปไม่ว่าจะพุ่งชนไหลลงบันไดหรือทําให้เกิดเสียงดังหรือแม้กระทั่งค่อยๆเขียนเข้ามาหาเราอย่างชา้ชาๆทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทําให้เราหวาดกลัว และแสดงพลังว่าเขามีตัวตนอยู่รอบๆเราตลอดนั่นเองครับ 2. ผีตุ๊กตาเด็กผีตัวนี้เรามักจะพบเจอในช่วงแรกๆที่เราเล่นเป็นลามพวกมันจะคอยส่งเสียงหัวเราะขยับหัวแต่เนื่องด้วยจากรามเป็นคนจิตแข็งและวันนั้นก็ดูกท่าจะแปลกไปทําให้เขาถูกดูดเข้าไปยังโลกอีกมิติหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวถ้าจะพูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นผีลักซ่อนก็ได้ ซึ่งคาดว่าเจ้าผีตุ๊กตาเด็กน้อยเหล่านี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณของเด็กเร่รรอนและมีส่วนหนึ่งที่เป็นวิญญาณของลูกสาวลามด้วยก็เป็นได้ครับ 3. ผีนางพยาบาลในส่วนนี้จะเป็นผีที่ค่อนข้างหลากหลายกันไปครับซึ่งพวกเธอเหล่านี้จะเป็นวิญญาณที่คอยวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลและไม่ไปไหน ส่วนใหญ่จะคอยช่วยเหลือรามในการบอกทางออกหรือช่วยเรื่องการตามหาของที่สําคัญทําให้รามไม่ค่อยกลัวอะไรกับผีประเภทนางพยาบาลเท่าไหรนักบางทีพวกเธออาจจะมานั่งร้องไห้ได้วยความโศกเศร้าหรือมักจะปรากฏตัวให้เราได้เห็นระหว่างทางบ่อยๆบางคนนึกสนุกก็นั่งเล่นซึ่งถ้าเราไปจ้องเธอนานๆเข้าเธอก็จะพุ่งเข้ามาหลอกเราและหายตัวไปตามประวัติแล้วยังมีข้อสรุปไม่เป็นที่แน่ชัดนักแต่คาดว่าน่าจะเป็นดวงวิญ,ญญาณของนางพยาบาลที่เสียชีวิตในที่แห่งนี้แต่ก็ยังมีห่วงกรามอยู่ครับ 4. ไอจิตไอจิตเป็นบุคคลที่ติดต่อกับหัวหน้ายามคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้และคอยทำหน้าที่ช่วยลักขโมยศพหรือฆ่าคนเพื่อนำไปขายในธุรกิจมือเขาเป็นคนที่มีวิชาอาคมและมีความวิปริตอยู่ในตัวไอจิตมาจะคอยไล่ฆ่าคนเพื่อเงินโดยไม่สวนว่าอะไรถูกต้องสิ่งที่เขาไม่เคยหวาดกลัวเลยก็คือผีวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้แม้แต่อริยาเองเขาก็ไม่กลัวเพราะไอจิตน่าจะเป็นคนสะกดวิญญาณของอริยาด้วยตะปูอาคม ทำให้วิญญาณของอรารยาที่มาริสาเห็นนั้นน่าจะเป็นบุคลิกของอรารยาในอีกด้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยความแค้นและแรงอาฆาตมากกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามความทรงจําในห่วงบางอย่างของอรารยาก็ยังตกไปถึงสิ่งของและบันทึกของเธอที่ฉีกทิ้งเอาไว้อยู่ด้วยทําให้มาริสาค่อยๆเห็นเรื่องราวและสาเหตุที่อรารยาต้องมาตายในที่แห่งนี้ครับ ในช่วงท้ายๆไอจิตถือว่ามีบทบาทในด้านความระทึกและส่งผลต่อตอนจบเล็กน้อยโดยเราจะมีตัวเลือก2แบบที่จะต้องฆ่าไอจิตกับไม่ฆ่าหากเรากดฆ่ามันไปแล้วล่ะก็คนที่มาช่วยเราจากอารยาก็จะเป็นรามแต่ถ้าไม่ฆ่าคนที่จะช่วยก็จะเป็นจิตแทนครับ 5. ผีหุ่นจำลอง เป็นผีวิญญาณจำนวนมากที่สิงสถิตยอยู่ในหุ่นจำลองมายาวนานพวกเขาจะนับถือผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งไม่ทราบว่าชื่ออะไรโดยมันจะคอยปรากฏตัวอยู่ตลอดในช่วงภารกิจของไอ้บุญและมักจะทำให้บุญหรือเหล่าขวัญผวาทุกครั้งที่พบเจอครับโดยในช่วงตอนหนึ่งพวกเขาจะปรากฏตัวเพื่อทำความเคารพเจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ก่อนจะหายตัวไปนั่นเอง 6. ผีลูกสาวลามชื่อของเธอมีชื่อว่าเด่นเดือนอารีชัยหรือชื่อเล่นว่าน้องพลอย เธอเป็นโรคเชื่อหุ้มสมองอักเสบทําให้ต้องผ่าตัดไม่อย่างนั้นเธอจะต้องตายนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมรามจึงต้องจำยอมรับเงินส่วนหนึ่งเพื่อเป็นค่าปิดปากของหัวหน้ายามด้วยแต่สุดท้ายน้องพลอยก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เท่าที่ควรทำให้รามเสียใจและเฝ้าคิดถึงน้องพลอยที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดในใจรวมถึงการสูญเสียลูกที่รักไปในส่วนของตอนที่เราเล่นเป็นรามเขาจะหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่ง ที่จะต้องตามหาวิญญาณเด็กสีดําไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออกนั่นอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นก็คือน้องพลอยก็ได้ครับ 7. ผีเปรตเป็นผีที่ปรากฏตัวในโรงพยาบาลน,นภาวันยามวิการเราจะพบเจอได้ในตอนแรกที่มาขวางบุญจากการเดินไปหารามซึ่งก็คือผีใบหน้า,าใหญ่ๆที่มาจ้ำสแกรเรานั่นแหละครับโดยบุญเด็กวัยรุ่นที่เข้ามายังโรงพยาบาลด้วยความจําเป็น เนื่องจากต้องการชดใช้หนี้ที่ติดเอาไว้กับเพื่อนจากการเล่นการพนันทำให้เขาต้องเข้ามาทำภารกิจถ่ายรูปสัญลักษณ์ที่เพื่อนเข้ามาเขียนไว้จนเขาได้พบเจอกับผีต่างๆนานาโดยเฉพาะผีเปรตที่คอยไล่ตามเขาซึ่งผีเปรตในเกมนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่ผอมแหง้งมือแขนเรียวยาวและมีมากกว่าหนึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นลำตัวช่วงล่างของมันเนื่องจากว่ามันเนี่ยมักจะคลานอยู่ตลอดเวลาตามข้อมูลที่พบ มันอาจจะมาจากกุมารทองเพชรปราบที่จิตทําขึ้นมาก็ได้เนื่องจากว่ากุมารทองประเภทนี้สามารถแปลงร่างเป็นเปรตและไล่ฆ่าคนที่เป็นเป้าหมายได้เสมือนเป็นทหารคนหนึ่งทําให้บุญต้องถูกไล่จนต้องหนีออกจากโรงพยาบาลไปนั่นเองครับ 8. ผีคุณตาในส่วนนี้จะเป็นผีคุณตาที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งในช่วงหนึ่งเราจะได้เข้าไปพบเห็นพิธีบางอย่างและววิญ,ญญาณคุณตาก่อนไฟจะดับลง แล้วมาพร้อมกับวิญญาณคุณตาที่มากับวิญญาณอีกหลายๆดวงเพื่อตามหลอกหลอนครับ 9. สัมภเวสีซึ่งตามที่พบก็จะมีผีเด็กแว้นที่สิ่งจนประสบอุบัติเหตุสมองผ่าครึ่งและผีคุณยายที่เข้ามากินเครื่องเส้นก่อนจะวิ่งหนีออกไปครับ 10. ศพในโรงพยาบาล ถ้าเป็นศพที่ถูกแช่ตามโรงพยาบาลและไม่ยุ่งอะไรกับเราอันนี้ก็จะไม่แปลกเลยครับแต่ถ้าเป็นศพที่มักจะมาทําให้เราตกใจนี่สิแปลกโดยในช่วงท้ายที่เป็นภารกิจเผาผ้ายันเราจะเห็นศพมากมายปรากฏขึ้นมาจากการถูกสะกดของไอจิตก่อนจะหายไปเป็นอิสระพร้อมกับผีอารยาไปนั่นเองครับ 11. ความบิดเบี้ยวในโลกของอารยาในส่วนนี้เราอาจจะสังเกตได้จากการถูกดูดเข้าไปยังโลกแห่งความทรงจําของอารยา ที่เต็มไปด้วยความเสียใจจากการไว้ใจคนผิดอย่างสอนและการสูญเสียลูกจากการโดนวางยาด้วยทําให้จิตใจเธอไม่อยู่นิ่งและเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวจนน่าสยดสยองเราจะเห็นเลือดเนื้อและใบหน้าที่แปะอยู่ตามผนังซึ่งสื่อได้ว่าอรารยาเสียใจขนาดไหนกับการสูญเสียลูกไปครับ 12. ผีอรารยาผีสาวผู้โชคร้ายจากการถูกวางยาและถูกจับผูกคอจนนำไปสู่ความหลอนและความสยองในโรงพยาบาลแห่งนี้ อารยาเป็นบุคคลที่มีสองบุคลิกเสมือนเป็นไบโพลา่าเธอมักจะจมอยู่กับโลกส่วนตัวและความรักที่พรัณนาว่ามันสวยงามทั้งๆท,ที่มาริสาก็เคยเตือนเธอแล้วแต่ก็ไม่ฟังทําให้เธอพลาดท่าท้องกับสอนและตกเป็นเหยื่อการฆ่าของสอนที่โดนหลอกใช้จากหัวหน้ายามและจิตในการส่งศพเธอไปทํากุมารทองด้วยความแคนและรักลูกทําให้ส่วนหนึ่งของอารยาเกิดแรงอาฆาตอย่างมหาศาลจนทําให้เธอสามารถผลักสิ่งของต่างๆให้กระเด็นออกไปได้แถมยังสร้างความหายนะจนเกิดไฟไหม้ในโรงพยาบาลได้อีกด้วย โดยในช่วงตอนสุดท้ายหลังจากที่รามเอาตะปูลงอาคมของอจิตที่ฝังไว้กับศพของอารยาออกไปจนหมดแล้วทําให้อารยาในร่างดีคอยส่งเสียงเตือนมาริสาอยู่ตลอดซึ่งเธอก็ได้พยายามระง,งับพลังของอารยาอีกคนเอาไว้เพื่อปกป้องมาริสาไปด้วยสุดท้ายอารยาก็ได้ถูกปลดปล่อยและเรื่องราวก็จบลงในที่สุดครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆและประวัติของผีในเกมอารยาที่ผมนํามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับซึ่งเนื้อหาของคนอื่นๆอย่างเช่นหัวหน้ายามหรือว่าสอนนั้นผมขอไม่พูดถึงนะครับเนื่องจากว่ามีบทบาทที่น้อยมากๆเราจะเห็นสอนได้ตอนกระโดดตึกและหัวหน้ายามในตอนท้ายๆเท่านั้นเองอย่างไรก็ตามหากใครที่มีข้อมูลตัวไหนเพิ่มเติม,ตมก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและสุดท้ายหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด u b s c r i b e กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับและคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานํนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ในเทลลิงสตอรี่เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่าคลิปนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ